สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้งครับ วันนี้เป็นวันพุธนะที่ ยี่สิบ กันยา ก็ คัด อ่า ทีเด็ดติดดาวเหมือนเดิม นะครับ คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี วันพุธนี้อย่างที่แจ้งแล้วครับว่ามี สาม อี พี แต่วันนี้อยู่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกล้วนๆเลย พูลบัญชีแฮนดิแคปบัญชีก็ไม่อยากตัดนะนะ อ่า ที่เหลือก็ยกยกยกให้แฟนๆที่เข้ามาฟังตัดกันเอาเองแล้วกัน เลือกเอาเฉพาะคู่ที่ถูกใจ นะ ไม่จำเป็นต้องตามหมดทั้งหกคู่นะ อี พี หนึ่ง สองคู่ อี พี สอง สองคู่ อี พี สาม สองคู่ และตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ อี พี สอง สองคู่ กาลาตาสลายกับโคเปนเฮเกน เรอัลโซซิดาดกับอินเตอร์มิลาน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มกันที่เกมคู่แรกเช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคป กาลาตาสลายกับโคเปนเฮเกน แข่งขันกันตอนห้าทุ่มสี่สิบห้า กาลาตาสลายต่อหนึ่งลูก กาลาตาสลายบอลตุรกีโคเปนเฮเกนบอลเดนมาร์ก ทั้งสองทีมเนี้ย บอกเลยว่าในกลุ่ม ไม่ได้เป็นทีมเต็งเพราะทีมเต็งในกลุ่มนี้คือบาเยิร์นกับแมนยู แต่ ดูแล้วมันก็น่าจะเต็งได้แล้วแหละเพราะว่าตอนนี้แมนยูฟอร์มไม่ดี บาเยิร์นเนี่ยก็ยกให้เขาเป็นเต็งหนึ่ง เพราะนั้นเกมนี้เจอกันเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องจัดหนักจัดเต็ม ชัยชนะเป็นเรื่องสำคัญมากในการเก็บกินกันเองนะ วันนี้กาลาตาสลายในฐานะเจ้าบ้านต่อราคาหนึ่งลูก อืมแสดงว่าเจ้ามองว่ากาลาตาสลายเหนือกว่าพอสมควรเลย เพราะจริงๆแล้วกาลาตาสลายเนี่ยก็ทำได้ดีในเกมลีกของตัวเองเป็นทีมกลุ่มนำโคเปนเฮเกนก็เช่นเดียวกันครับทำได้ดีในลีกตัวเองของเดนมาร์กเป็นทีมกลุ่มนำเหมือนกัน เป็นทีมประเภทจ่าฝูงรองจ่าฝูงประมาณนี้เลยทั้งคู่ อย่างไรก็ตาม พอไปส่องพูลด้วยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย วันนี้เจ้าไม่ได้ลังเลใจเลยเลยเกมคู่นี้เลือกข้างแบบเหมือนชิวๆอ่ะ เพราะว่าวันนี้ราคาพูลเนี่ยเจ้าทั้งห้ารายยืนอยู่กับกาลาตาสลาย ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องกาลา ปรับเพิ่มขึ้นสี่ไม่ขยับหนึ่งในช่องเสมอ ปรับขึ้นห้ารายหมดเลยในช่องโคเปนเฮเกนพูลเลือกกาลาตาสลาย แฮนดิแคปในราคาหนึ่งลูกเจ้าก็เลือกกาลาตาสลายบอลต่อปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน และปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นพูลกับแฮนดิแคปยืนอยู่กับกาลาตาสลาย วางใส่ต่อสิครับรออะไร นะอยู่ต่อกาลาตาสลายครับเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่ง ใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันพุธ นะศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะอยู่ต่อกาลาครับไปลุ้นเป็นสองของแถมนะ อ่าดูพูลด้วยแฮนดิแคปแล้ววันนี้กาลาอย่างน้อยควรจะต้องชนะได้ คู่ต่อมา เช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคปไรอันโซซิดานกับอินเตอร์มิลาน แข่งขันกันตอนที่สอง อินเตอร์มิลานบุกไปต่อที่ปอป่า บอกเลยนะ ว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างชอบ อินเตอร์มิลานเป็นพิเศษเลยโดยส่วนตัวนะ ชอบอินเตอร์มิลานเป็นพิเศษที่ชอบเพราะอะไรครับ ราคามันถูกดี ทั้งที่รู้ว่าราคาถูกแบบนี้มันแปลกๆ อินเตอร์มิลานใหญ่กว่าเหนือกว่าแน่นอนครับ ประสบการณ์ในเวทียุโรปก็มากมาย เป็นทีมจากกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ในขณะที่เรอัลโซซิดาดแม้จะเป็นทีมจากลาลิกาสเปน แต่พวกเขาก็มีประสบการณ์ในรายการนี้น้อยมาก และผลงานในช่วงเริ่มต้นก็ดีในเรื่องเหนียวแน่น แต่เรื่องของชัยชนะ อย่างน้อย น้อยเกินไป ในลีกตอนนี้เรอัลโซซิดาดคือทีมกลางตารางนะ แต่อินเตอร์มิลานในลีกคือทีมจ่าฝูงนะ ที่ชนะมาแบบรัวๆ ต้องใช้ว่ารัวๆ ขนาดเอซีมิลานว่าแรงๆอ่ะพอปะชนะกันไปเกมล่าสุดอินเตอร์มิลานยังกดขาดเลยแต่นะ แต่นั่นคือเกมในบ้านอ่ะนะ ออกมาเยือนเกมนี้ ราคาปอปาน่าสนใจนะ น่าสนใจ แข่งขันกันตอนที่สองนะจ้าคู่นี้ ส่องพูด้วยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายยืนอยู่กับอินเตอร์มิลานปรับราคาลดลงหมดเลย ครบถ้วนห้ารายในช่องอินเตอร์ ช่องเสมอขึ้นสามลงสอง ช่องทีมเจ้าบ้านก็ขึ้นสามลงสอง เพราะนั้นหลักๆที่เห็นพ้องต้องกันของพูคือโอกาสของทีมเยือนชนะ อินเตอร์มิลานนั่นเอง แฮนดิแคปราคาอินเตอร์มิลานหมู่ตอนที่ปอปาครับเรทนี้ เจ้าทั้งห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลรองและส่วนใหญ่นะปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย ในขณะที่ช่องอินเตอร์ทีมเยือนปรับลดลงสี่ ปรับลดลงสี่ต่อหนึ่งนะเชื่อใจสี่ไม่กลัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เลือกยืนอยู่กับอินเตอร์มิลาน วางใส่ต่ออินเตอร์มิลานครับเป็นของถูกของดีเป็นตัวเน้นสุดสิบดาว ตัวที่ สองนะตัวที่สอง ใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันพุธนี้ เพราะฉะนั้น อี พี สอง สองคู่ แข่งขันกันตอน ห้าทุ่มสี่สิบห้า คือคู่กาลาตัสลายนะอยู่ต่อกาลา แล้วก็อินเตอร์มิลานบุกไปเยือนและอันโซดัดแข่งขันกันตอนตีสอง เอ่อคู่ไม่ใช่นี่คู่เมื่อกี้ห้าทุ่มสี่สิบห้าไม่ใช่ตีสอง คู่เมื่อกี้ห้าทุ่มสี่สิบห้าคู่นี้ตีสอง นะอินเตอร์บุกไปต่อต่ออินเตอร์ นะอยู่กาลาอยู่ต่อกาลาอยู่ต่ออินเตอร์นะ อี พี สอง ส่วนใครยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่งและ อี พี สาม รบกวนติดตามด้วยนะครับอย่าพลาด